รีวิวภาพถ่ายจากกล้องเก่าและสอนใส่ฟิล์มค่ะ รวมกันไว้ที่คลิปนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Canon Quick Download Canonet นั่นเองค่ะ ก็เป็นรุ่น 19 นะคะ จริงๆมันจะมีหลาย Mark II Mark T อะไรเงี้ยอยู่เหมือนกัน เราซื้อเพราะเห็นครั้งแรกแล้วชอบเลยนะคะ ตัวนี้อายุจริงๆของเขาก็ประมาณ 50 ปีก็น่าจะ Gen X พอสมควรเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลอื่นๆกันค่ะสำหรับตัวนี้เองนะคะ เราบังเอิญเจอใน Instagram ของ Film Monday เห็นแล้วชอบแล้วรอเป็นจังหวะเลยนะอ่ะพอเขาเอามาลงรอบต่อไปเนี่ย เราก็เลยเฮ้ยตังถึงซื้อเลย ชอบครอบครองของเราเป็นคนเดียว ส่วนตัวนี้จริงๆแล้วอะค่ะเราอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าสำหรับผู้หญิงที่แบกของเยอะอย่างเราอะถือว่าหนักนะ แต่อาจจะพอดีกับน้ำหนักมือของผู้ชายก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนิดนึงค่ะ ส่วนตรงนี้จริงๆแล้วอะเราอยากจะบอกมันมีรุ่นระบบ auto ของมัน ISO 800 นะคะ สามารถ search ดูที่รุ่นนี้แล้วก็ดูรีวิวจากของไทยหรือของต่างชาติต่างประเทศได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการสอนใส่ฟิล์มกันค่ะ วันนี้เราเองนะคะก็พามาที่ร้านพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์โจ้ที่เราไว้ใจ
แล้วใส่ฟิล์มตัวนี้ลงไป โอเค เอาปลายฟิล์มนะครับ เอาปลายฟิล์มเนี่ยใส่เข้าไปในนี้เลย
ในน้ำเตยอ่ะ
ได้ เช็คว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีร่องหนามเตยเป็นเม็ดเม็ดเกี่ยวตัวนี้อยู่
จ้ะ
เสร็จแล้วของหนูจะต้องเอาตัวนี้ปิดทับมันไป
ค่ะ
นะครับ ประเด็นรุ่นนี้ต้องกดไหมรุ่นนี้ไม่ต้องกด เดี๋ยวตัวนี้มันจะดันฟิล์มให้เอง เสร็จแล้วก็ปิดตัวนี้ทับไป เสร็จ วิธีการเช็คว่าฟิล์มมันเข้าหนามเตยแล้วเดินจริง ๆ หรือเปล่า
คือดึง
ให้หนูขึ้นฟิล์ม เมื่อกี้เห็นตัวนี้หมุนใช่ไหม
ใช่ใช่
สมมุติถ้าขึ้นฟิล์มแล้วเจ้านี่หมุนแสดงว่าฟิล์มเนี่ยเดินละ ช่วงที่ฟิล์มมันเดินตอนนี้มันก็จะเดินประมาณนี้
อืม
รูปแรกอาจจะกดทิ้งไปก่อนชัตเตอร์ ออกมัน auto ต้องเจอแสง
ไม่ได้ต้องข้างนอกเลย
ไม่ไหวเหรอ
อันนี้ต้องข้างนอกเลย ใช่
<laughs> ยอม สุดยอดที่เป็น auto จริงๆ ตั้งเวลาไปด้วย
อืมใช่ คือถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยถ้าแสงไม่พอมันจะคำนวณเอง
โอเค ใช่ มันจะคำนวณให้ ใช่ว่าหนูเปิดตัว A ไว้ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็น่าจะเลื่อนได้ นี่ไง F stop
ใช่ใช่
โอเค ต่อไปเรียบร้อย รูปต่อไปหนูขึ้น หนูเช็คตัวนี้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมถ้าขึ้นแบบเนี้ย
อืม
เรียบร้อย แสดงว่าพร้อมถ่ายเลย
อ๋อ ได
เรียบร้อยแล้ว
้เลย
รูปแรกก็ ลุ้นหัวฟิล์มนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ง่ายๆง่ายๆนี่คือง่ายๆ วัดแบบนั้นเลย เพราะว่าบางคนอ่ะ ช่วงแรกๆห่วงฟิล์มไม่กล้าดึงออกมาเยอะ พอดึงแล้วปลายฟิล์มมันไปไม่ถึงอ่ะ มันก็อาจจะหลุดได้ มันก็จะขึ้นไม่ได้ นั่นแหละกลับกลายเป็นแบบเสียฟิล์มไปเปล่าๆม้วนหนึ่ง
เหมือนเรียนอยู่ รู้สึกเหมือนมาเรียนอะ
นั่นแหละ จะได้แบบว่า safe safe เวลาแบบว่าคนมาใส่บางคนแบบกลัวว่าดึงออกมาเยอะอะไรแบบเนี้ย ยังไงส่วนปลายของฟิล์มเนี่ย เวลาล้างเนี่ย เราต้องดึงออกมาประมาณนี้อยู่แล้ว
อ่ะใช่ค่ะ เราดันถ่ายคลิปเฉพาะช่วงนั้นเป็น long shot มาก็เลยอ่ะตัดมาให้ละกันแล้วก็คิดซะว่าเราจะได้ฝึกลองโปรแกรมตัดต่อของตัวเราด้วยนะคะในการทำคอนเทนต์เล่าเรื่องตรงนี้ต่อไปเดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นการรีวิวภาพถ่ายนะคะว่ากล้องฟิล์มตัวนี้ที่ใช้ไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างแต่ต้องบอกก่อนอย่างหนึ่งนะคะสำหรับตรงนี้เองเนี่ยของทางเราอ่ะคือบอกกับพี่โจ้ตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเฮ้ยเหมือนเราอะดองไว้ประมาณ5เดือนนะ 5-6 เดือนแต่ดูจริงๆแล้วอะฟิล์มรูปสุดท้ายจะเป็นรูปพี่ตากล้องซึ่งเป็นผู้ชายก็จบที่ประมาณมกราเท่ากับว่าเราดองฟิล์มทั้งหมดมาแล้วประมาณ8เดือนนั่นเอง 8-9 เดือนนะคะถึงได้แนะนำว่าจุดหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยเวลาถ้าเราจะล้างรูปอะค่ะควรจำช่วงเวลาที่ล้างฟิล์มก่อนล้างแล้วก็ช่วงที่ถ่ายแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ดองไว้เท่าไหร่แต่เป็นไปได้นะคะสายฟิล์มจริงๆแล้วเมื่อถ่ายเสร็จแล้วก็ควรจะรีบหาโอกาสในการล้างไปเลยจะดีกว่าค่ะอันนี้จะโอเคมากรวมถึงควรจะคุยกับพี่ที่ร้านล้างภาพก่อนว่า รายละเอียดเนี่ยมันมียังไงบ้างหรือว่าผิดปกติตรงไหนนะคะค้างนานแค่ไหนเป็นฟิล์มบูดฟิล์มหนังจริงๆควรจะบอกค่ะเพราะว่าน้ำยาล้างก็จะไม่เหมือนกันด้วยแล้วก็อย่างครั้งนี้จริงๆเนี่ยพี่โจใจดีมากค่ะพี่โจก็บอกตั้งแต่แรกก่อนเลยว่างั้นแสดงว่าควรจะต้องล้างให้ยาวนานหน่อยเพราะว่าทิ้งไว้ระยะเวลานานซึ่งเราก็จำไม่ได้จริงๆค่ะว่ามันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นั่นเอง เข้าสู่ช่วงสำหรับรีวิวภาพถ่ายตรงนี้ขอบอกก่อนว่าพอที่ฟิล์มมันเป็น36รูปนะคะจริงๆได้มา37เราจะขอคัดรูปส่วนหนึ่งหรือถ้าเป็นบุคคลเราก็จะเอาออกนะคะเพราะถือว่าเรายังไม่ได้ขออนุญาตเขาเนาะและในนี้นะคะจะสังเกตว่ารูปบางอันจริงๆเนี่ยบางใบ มันจะมีทั้ง under และ over มากๆ under ก็คือต่ำกว่านะคะ คือแสงที่ค่อนข้างจะมืดกว่าปกติ จะสังเกตได้เลยว่าข้างๆรูปที่มืดเนี่ย ข้างในอะค่ะ จะมีความเป็น shadow เยอะขึ้นมาหน่อยนั่นเอง ส่วนบางรูปเราปรับแสงยังไม่คล่อง เพราะว่าเป็นการใช้ครั้งแรก มันก็จะมีความสว่างแบบ over พอสมควร ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่โจสอนเรามานะคะ ถ้าเป็นกล้องตัวเก่าจริงๆเนี่ย จะต้องดูว่า ISO มันเท่าไหร่นะคะ จริงๆมันเรียกว่า ISO แต่เราถนัดเรียก ISO เนาะ ก็จะแล้วแต่นะคะ แล้วก็บวกกับฟิล์มที่ซื้อต้องเท่ากันด้วยนะคะ ควรจะปรับให้ไล่เลี่ยกัน แต่พอดีพอของเราอะเราปรับไม่เป็น อันนี้เพิ่งมารู้ตอนประมาณถ่ายไปครึ่งทางแล้วนะคะ เราปรับไม่เป็น เราก็เลยอาศัยเฮ้ยเพิ่งมาหัดหมุนหัดอะไรประมาณนี้ แต่บวกกับของเรามันเป็นรุ่นเก่าที่ยังพอจะมีระบบ auto มันเลยทำให้รูปหรืออะไรบางอย่างจากตรงนี้นะคะ มันจะมีซีนเหมือนกันที่พอ auto มันค้างไว้แล้วเราใช้ไม่เป็น เราเผลอไปกดปุ๊บ มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถ่ายตอนไหน เพราะระบบมันจะวัดแสงให้นั่นเองค่ะ สิ่งที่พี่โจ้แนะนำมานั้นนะคะ เขาก็บอกว่าสมมุติถ้าฟิล์มเป็น ISO 400 นะคะ ก็ควรจะปรับกล้องให้อยู่ที่ 400 เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะปะงั้นเราไปดูรูปและผลงานจากความสำเร็จหรือความ fail ก็ไม่รู้นะคะ ใครที่ใช้กล้องเก่ายังไงเนี่ย ก็มาดูไปด้วยกันเนาะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จบแล้วกับฟิล์มทั้งหมด 36 รูปนะคะที่คัดมาให้แล้วเนาะวันนี้เราก็เอามาฝากสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้นกล้องฟิล์มและฝึกใช้ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เทปนี้นะคะ เราใช้ฟิล์มโกดัก 400 นั่นเองค่ะ กับกล้องฟิล์มที่อายุ 50 ปีนั่นเองค่ะ หวังว่ามีอะไรถ้าถูกใจคอมเมนต์และแนะนำกันมาได้นะคะ